ตลอด1ปีที่ผ่านมา ONE Championship องค์กรศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มอบความสนุกดุดันเร้าใจ สู่สายตาแฟนมวยทั่วโลก โดยได้ชื่อว่าเป็นเวทีที่กระตุ้นให้นักกีฬา ได้แสดงออกถึงทักษะความสามารถอย่างเต็มที่ ซึ่งหากนักกีฬาสามารถทำผลงานได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ก็จะได้รับเงินโบนัสพิเศษติดมือกลับบ้านโดยไม่รวมค่าตัวสำหรับ ONE รายการใหญ่ เงินโบนัสมาตรฐานจะแบ่งเป็นก้อนละ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1.7 ล้านบาท และนักกีฬาสามารถรับโบนัสได้มากกว่า 1 ก้อนในแต่ละไฟท์ที่ลงทำการแข่งขัน โดยตั้งแต่เดือนมกราคม จนถึงธันวาคม 2567 มีการจัดการแข่งขันรวมทั้งหมด 14 อีเวนต์ และแจกโบนัสไปทั้งสิ้น 1,950,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 66.3 ล้านบาท ตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศปัจจุบัน ขณะที่รายการ ONE ลุมพินี เงินโบนัสมาตรฐานจะแบ่งเป็นก้อนละ 350,000 บาท นักกีฬาสามารถรับโบนัสได้มากกว่า 1 ก้อน หรือ double โบนัส 700,000 บาท หรือโบนัสพิเศษ 50,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1.7 ล้านบาท ซึ่งเทียบเท่ากับอัตราโบนัสของ ONE รายการใหญ่ในแต่ละไฟท์ที่ลงทำการแข่งขัน ตามดุลพินิจของชาตรีศิษย์ยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและ CEO ของ ONE นับตั้งแต่ ONE ลุมพินี 47 อีเวนต์แรกของปี จนถึง ONE ลุมพินี 92 อีเวนต์ล่าสุด รวม 46 อีเวนต์ มีการแจกโบนัสรวมทั้งสิ้น 79.5 ล้านบาท สรุปรวม 2 รายการทั้ง ONE รายการใหญ่ และ ONE ลุมพินี บิ๊กบอสชาตรีสั่งจ่ายเงินโบนัสอัดฉีดไปแล้วทั้งสิ้น 145.35 ล้านบาท โดยบิ๊กบอสชาตรีประกาศชัดเจน เกี่ยวกับเกณฑ์การพิจารณาคว้าโบนัส นักกีฬาที่จะคว้าโบนัสในแต่ละไฟต์จะต้องมีคุณสมบัติครบทั้ง 2 ข้อนี้ ต้องมีหัวใจนักสู้ตัวจริง โดยมีเป้าหมายในการปิดเกมคู่แข่งขันให้ได้ ซึ่งสอดคล้องกับจุดประสงค์ของการใช้ศิลปะการต่อสู้ในชีวิตจริง คือต้องหยุดคู่แข่งไม่ให้เขาเข้ามาปะทะหรือทำร้ายเพื่อการเอาตัวรอด ไม่ใช่ลักษณะของการต่อสู้เพื่อเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ การออกอาวุธโดยใช้ศิลปะการต่อสู้ในแขนงนั้นๆ ได้อย่างสวยงาม เข้าเป้า แม่นยำ เกิดประสิทธิภาพในการต่อสู้ อย่างไรก็ตาม ยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการให้โบนัส โดยการชนะน็อกนั้นไม่ได้หมายความว่าจะได้โบนัสเสมอไป นักกีฬาทุกคนมีค่าตัวตกลงกันไว้ตั้งแต่ก่อนชก ส่วนโบนัสเป็นเพียงส่วนเพิ่มเติมที่ไม่ได้ระบุในข้อสัญญา จึงไม่มีการผูกมัดใดๆ เกี่ยวกับเงื่อนไขของโบนัส แต่จะพิจารณาจากองค์ประกอบหลายๆ อย่างรวมกัน รวมถึงความประทับใจของบิ๊กบอสชาตรีด้วย ส่วนเรื่องความบู๊ดุดัน เดินหน้าสู้ไม่ถอย ไม่ใช่เกณฑ์หลักที่นำมาพิจารณาโบนัส เป็นเพียงองค์ประกอบเสริมที่ช่วยให้ผู้ชมเกิดความสนุกสนานและประทับใจ ซึ่งส่งผลให้นักกีฬามีโปรแกรมการแข่งขันต่อเนื่องนั่นเอง